อ้าวไปราศีตุลครับอาจารย์
ราศีตุล นี่คนดังมีใครบ้างเดี๋ยวนึกก่อน
โอ้เยอะมากเลยราศีตุลนี่
นะ ราศีตุลนี่ อย่างที่บอกเป็นราศีอะไรเป็นราศีคันช่าง
ครับ
แล้วก็มีคนถาม ประโยคนี้หลายหลายคนเหมือนกัน
ว่า
ว่าราหูย้ายเมื่อไหร่
อ๋อ
บอก21 ตุลา ถ้าราหูแล้วย้ายเนี่ยดีขึ้นหรือว่าแย่ลง
ละ
นะครับ
ราหูในตำราของอาจารย์สุชาติเนี่ยย้ายวันที่30ตุลาอาจารย์30ตุลาเลย
30 ตุลาอะไร
30ตุลาคม ราหูจะย้ายไปราศีมีน
ของผมมาที่21 ตุลานะ
นี่ไงปฏิทินนี่แหละ
เหรอแส
30
ดงว่าเพี้ยนแล้วนะครับอันนี้นะฮะ30ใช่ไหม
30ตุลาครับ
30 ตุลา ลาการที่ราหูเล็งลัคนาเนี่ย
ครับ
คุณเกิดลัคนาราศีตุลเนี่ย
ฮะ
ถ้าเกิดว่าคุณมีดาวพระเสาร์ทับลัคนา
โอ้โห
อย่างเงี้ย ย้ายแล้วไม่ดี อย่างนี้ดีกว่า
อยู่อย่างนี้ดีกว่า ฮะ
หรือคุณมีอังคารกุมลัคนาก็ได้ หรือคุณมีพระเสาร์อยู่ตรงนี้ก็ได้ ราหูอยู่อย่างนี้ดีกว่า
ครับ
นะครับถ้าย้ายแล้วไม่ดีเขาหรือมีแต่เสาเล็งจะไปดียังไง
อ๋อ
นี่นะครับอันนี้นะให้รู้ตามนี้ไว้ก่อน
แล้วถ้าเกิดเสาอยู่ตรงนี้ล่ะ
ถ้าเสาอยู่ตรงนี้ก็ดีมากเลย
ย้ายไปดีเลย
ย้ายอะไรดีเลย
อ๋อ
อาจารย์บอยไอ้เสาเนี่ยผมอยู่ตรงนี้นะตอนที่ราหูไม่อยู่ตรงนี้
ครับ
ผมได้เงินจากตรงที่ราหูย้ายไปอยู่ตรงนี้อยู่เรือนอริอยู่ในเรือนอริกับวินาศนะ
ครับ
ได้เงินจาก
ขนาดอลิกับวินาศนะ
ยัง
ยังได้เป็นอย่างขนาดนี้นะ
นี่ได้เงินจากอริวินาศนะและอันนี้ไปอยู่ในเรือน
ครับ
อริไอ้
ฮลิ
ท่านที่สังเกตมา
ครับ
คือตอนที่เสากับราหูเนี่ยคุณจะเลงหรือคุณจะทับ
อยู่เรือนไหนก็ได้ตังค์
ดูถูกต้องอันนี้ถูกต้องเลยนี่ถูกต้องเลยจะอยู่วินาศอริมรณะ
ฮะ
ขอให้มันมาเลงกันมาตรงกันเลยขอให้มันมาสัมพันธ์กัน ได้เงินทางนั้นเลยสังเกตมา
โอ้ยอย่างนี้สมมติถ้าเกิดพี่โยนี่มีเสาอยู่ตรงนี้ ราหูย้ายมานี่ก็
โอ้โหก็แจ็คพอตแตก
เอ้ย
อย่างนี้ก็แจ็คพอตแตกถือว่าแจ็คพอตแตกนะ ธรรมดาตอนที่พระเสาร์อยู่อย่างเงี้ย
อึดอัดไปตลอดนะ
พระเสาร์อยู่ตรงไหนก็ตามเนี่ยไม่เท่ากับอยู่ตรงนี้ถ้าอยู่ตรงเนี้ยกำลังอ่อนที่สุด
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าเชื้อโรคมันเข้าง่าย นะครับก็เรียกว่าเชื้อโรคมันเข้าง่ายราศีกันตัวเนี้ย
ครับ ครับ
นะครับราศีอื่นนี่ยังไม่เป็นเท่าไหร่ถ้าราศีกันปุ๊บ
ฮะ อ่อนเลยปวกเปียก
กำลัง มันไว้
ความเป็นเสามันไม่มี
ถูกต้องครับเขาเรียกว่าเชื้อโรคมันเข้าง่าย
ครับ
กำลังต้านทานมันน้อยลักษณะนี้นะครับอันนี้
ฮะ
ทีนี้ก็ไปคนละเรื่องกันแล้วจะทายราศีตุลนะครับอันนี้นะ
<laughs> อ้าว
นี่
ดาราศีตุล
ครับ
นะฮะ
เห็นไหมว่าเดือนที่แล้ว
ครับ
ราศีตุลมันมีดาวพระศุกร์ตัวนี้เคยมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เพ่นที
ครับ
ในรอบเดือนในรอบเดือนสิงหาคมเนี่ยวันที่เท่าไหร่วันที่ 7ตอน
7ครับ
5:36 น. 5 โมงเย็น 36 นาที
ครับ
ดาวพระศุกร์ตรงนี้ดาวราศีเกิดมันกลับย้อนเข้ามาใหม่
อืม เรื่องเดิมไหม
ย้อนเข้าไปก็พระเกศว่าเรื่องเก่าอยู่แล้ว
เรื่องเก่า
นะครับก็ถามว่าดีไหมดีเพราะอะไรเพราะว่าไปอยู่ในเรือนที่ 10ไปอยู่ในห้องเครื่อง
ดีแน่ ครับ ฮะ
ไปมีมาตรฐานเป็นราชาโชค
ครับ
ฉลกเฉลาผลบุญเก้าส่งให้เห็นเด่นสง่าเห็นไหมครับ
อืม
ก็ทำให้เจ้าตาเนี่ยจะไป เรื่องเกี่ยวกับการงาน
ครับ
หรือบางคนนี่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ
อ๋อ
นะครับบางคนนะแล้วถ้าใครนี่
บางคน
ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ แดนไกลหรือต่างประเทศนี่จะประสบความสำเร็จเลย
อื
นะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันกลับมา
ม
ทีแรกไม่
ทีแรกมาดูเชิง
ทีแรกมาเห็นไหมแล้วกลับไปย้อนมาใหม่
ครับ
ครับครั้งที่สองนี่ประสบความสำเร็จเลยในเรื่องเกี่ยวกับการงานต่างประเทศ
ครับ
นะครับอันนี้ แล้วก็ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองกับการเงินเนี่ย
ครับ
นะครับ
เป็นดาวดวงเดียวกัน
เป็นดาวตัวเดียวกัน
ครับ
เห็นไหมครับว่าคุณสภาวะที่ดาวอังคารอยู่ตรงนี้ดาวคู่ครองกับดาวการเงินอยู่ตรงนี้
ครับ
มันเล็งกับพระเสาร์ตัวนี้ มันพร้อมอย่างที่อาจารย์บอกพร้อมบวก
พร้อมบวก
พร้อมแตกหักฉีกขาด
ผิดหูคำเดียวเป็นปะชาดะ
ครับ
นะ
แล้วก็มีดาวพุธไปอยู่ด้วย
อ๋อทะเลาะกันทั้งวัน
มันทำให้เจ้าตานี่ สภาวะในการที่จะได้ลาภผลประโยชน์หรืออะไรต่างๆตัวนี้มันเกิดอะไรมันเกิดการขัดแย้งกันอะไรกัน
ถูกทอนออกไป
เรื่องเกี่ยวกับลาภผลประโยชน์เรื่องเกี่ยวกับการเงินเรื่องเกี่ยวกับหุ้นส่วน
ครับ
เกิดวิวาทวิวาท บางคนนี่ขนาดถึงอะไรขนาดถึงแตกหักฉีกขาดได้อะไรได้
แยกกันไปเลย
นะครับแตกหักฉีกขาดได้อะไรได้
นะฮะ
แล้วก็
หลังวันที่18
ไอ้หลังจากวันที่18ไปแล้ว
ครับ
ดาวคู่ครองกับการเงินเนี่ยยกเข้าหลังบ้าน
ครับ
ลัคนา นะครับยกเข้าหลังบ้าน
ดีกว่าเดิมไหม
มีหน้าฐานเป็นดีกว่า
ดีกว่าเดิม
คือมันอยู่ตรงนี้มันก็ดีมันได้ลาภแน่นอนแต่ได้มาแล้วอาจจะต้องโดนแบ่งหรือโดนอะไรถูกทอนลงไป
ย้ายดีกว่า ครับ ฮะ ครับ
แต่เวลาย้ายเข้ามาเนี่ยมันเป็นมหาจักร
ครับ
มันก็เหนื่อย
มันเหนื่อย
มันแต่ไม่มีการแตกหัก เหนื่อยเฉพาะตัวเองเหนื่อย
ครับ
คือดาวคู่ครองคนรักการเงินเหนื่อย
ครับ
แต่ว่าไม่เกิดสภาวะการแตกหักฉีกขาด
ไม่ทะเลาะ
นะครับไม่มีปากเสียง
ไม่มีปากเสียง
นี่ก็ดีคนละมุมนะครับแต่ใช้คำว่าเหนื่อย
ครับ
นะครับอันนี้นะฮะนี่
ฮะ
แล้วก็จะมีสภาวะนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ นี่คือเรื่องอะไร อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
การเงิน
เมื่อกี้ลืมบอกไปว่าดาวเรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ย
เป็นยังไงครับ
วันที่เท่าไหร่16
16
เพราะฉะนั้นวันที่16เนี่ยดาวการงานอยู่นี้เสียหายเกิดการดับ
ฮะโอ้อย่างนี้เกี่ยวกับโดนศาลด้วยไหม
นะครับ อัตโนสิ
เอาเหรอ
จะกระโดดสัตว์ติดคุกเลยนะ
เฮ้ยต้องระวังให้ดีเลยนะ
เอ้า เนี่ยใครราศีตุลเนี่ยถ้าไปพิพากษาวันที่16เนี่ยติดคุกนะ
ถ้าสมมุติว่าคุณเมาแล้วไม่ยอมเชื่อตำรวจนะไปขับนะวันที่16นี่โดนจับติดคุกนะ
ติดคุกเลย
ไม่ประกันนะ
ให้รู้เลยคนเกิดราศีตุลนี่
ครับ
ถ้าวันที่16มีการอ่านหมายศาล
ครับ
ฟังคำพิพากษา
ครับ ไม่รอด
เตรียมไปเลย อะไรไป
โอเลี้ยง <laughs> ไม่ใช่หลักประกันติดแน่ๆ
นี่ไม่ดีนะครับเป็นวันที่ไม่ดีนะครับ
เตรียมโอเลี้ยงไปเลย
นะฮะวันที่ไม่ดี
ฮะ ครับ
ส่วนวันที่ดีมีไหม
มีสิครับ
เนี่ยวันที่เท่าไหร่
หนึ่งเลย
วันที่1นี่สร้างบ้านซื้อรถ
ครับ
นี่สร้างบ้านซื้อรถอะไรต่างๆตัวนี้
ฮะ
นะครับนี่ การเงินการงานครบแล้วกันดูว่าเกินเที่ยงคืนแน่ดูแล้ว นะ
<laughs> อาจารย์มันมีนิดนึง เดือนนี้มันเพ็ญ2 ครั้ง วันที่31สิงหาคมก็เพ็ญอีกทีหนึ่ง
อันนี้เรื่องเกี่ยวกับอะไรอันนี้เพนเรื่องเกี่ยวกับบ้านเรื่องเกี่ยวกับรถเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในงาน
อันนั้นเป็นเพ็ญงานใหม่
อันนี้เป็นเพนเรื่องเกี่ยวกับลูกความรัก
อ๋อฮะ
นะครับวันที่เท่าไหร่31นี่
31เลย
ระยะ11 13 องศาเนี่ย 13อยู่ตรงนี้
13 องศา
นี่เพนราหูเลย
โดนไหม โดนพิษอีกสิ
เพนไอ้โดนพิษไม่เป็นไรแต่เพนราหู
เพนลาโอ้โหปุตตาเพนลาหูนี่เพนบ้านตัวเองเลยนะ
ไอ้ ถ้าเกิดเรื่องเกี่ยวกับการพนันดีอะไรดีการเสี่ยงดีอะไรดี
ดีไหม โอ้ แล้วราหูตัวจริงก็มาเล็งลัคนาอีกนะ
เรียนลัคนาด้วยอะไรด้วย
ครับ
ครับอันนี้
นั้นถือว่าเพนดีนะอันนี้
เพนดี
ถือว่าเพนดี31ให้หวยไหม
31ยังไม่ได้ทำมาเลย
งั้นเก็บเอาไว้ก่อนไว้ดูกันรอบหน้า นะครับก็ราศีตุลครบถ้วนกระบวนความ
ครับ